ผมชอบน้ำหนักของบูเว่นนั่นแหละเพราะมันน้ำหนักดีของซาตินแต่ว่ามันเปลี่ยน
นะดีนะ แต่เมื่อกี้รู้สึกมันไวขึ้น
ขึ้นกี่ปอนด์อ่ะพี่เติ้ล
27ครับ
ใช่รู้สึกว่ามันไว
ใช่ไหมดีนะ ตัดดีตัดดี
แต่ว่า จังหวะกระแทกอ่ะไฟไดมอนด์อ่ะ
กระแทกดีกว่า
โคตรมีน้ำหนักเลย
ใช่
มีน้ำหนักปักอย่างเงี้ย
มันพุ่งลูกพุ่งใช่
ปักปักแบบเหมือน
ลูกพุ่งมาก
ไม่ได้เค้นเยอะ
ใช่ใช่ใช่ดีดี
แต่ว่าวูเว่นอ่ะมันเป็นชอบการ
เนี่ยเป็นเวฟ2ตัวที่รู้สึกว่า
ต่อยไว
work มาก พี่ยกให้เลย พี่ตอนนี้พี่อยากลองคอเทคที่สุด อยากลองคอเทคที่สุด เดี๋ยวเอาให้งานหมดก่อนนะ
งานเยอะเลยพี่ตรงนี้
โอ้
แล้วก็กลัวแบบ
พี่ไม่คิดว่าจะมีงานช่วงนี้เลยเนี่ย โอ้ยบ้า
ว่า นั่นว่า เต้นยุ่งแน่เลย
งานเยอะมาก
ให้พี่เต้นมีแค่นั่นเองดีกว่า
พี่บอกพี่แก๊ปเลยแก๊ปงานโคตรเยอะ
มาทางก่อน
อยู่ๆถล่มมาเลยอ่ะพอแข่งเสร็จปุ๊บวันนั้นอ่ะ
ชวนมันทำกำลังนะมันก็มาเหมือนเดิม จันทร์อังคารครับ จันทร์อังคาร
ไปดูทีนี้เบื่อ
ไม่เดี๋ยวผมไป
ร้านใหญ่สุดเลย
ไป
ร้านใหญ่เลย
เมื่อก่อนไปเดินอะไรวะ
ไป
ห้างอะไรในต่างหากเราเรื่อง
อ๋อที่พาเวียนเหรอลีนิง
มีช็อปมีช็อป
กับลีนิงใช่แต่แพงมาก
อันราคาก็แต่ของเยอะ
ของแพงของแพงแพงจริง
วันนั้นไปเดินได้แป๊บเดียวเขารีบ
เห็นราคาแล้วโอ้โหถอยหลังชะงักเลยเสื้อตัวละ4,000โอ้โหชะงักเลย นี่คุยกับแคร์นะมันแคร์นะที่พาวิเลียนอ่ะแคร์ ช็อปลีนิงอ่ะที่พาวิเลียนอ่ะ เสื้อลีนิงตัวละ4,000โอ้โหไม่ วางเลยวันนั้นโอ้โห
แล้วก็
ไปดูบัตรไหม
มาเลยฮะ
6 ถึง 11
สนใจอยู่นี่
พี่บอกแค่แล้ว จะเริ่มลงไป
บอก
เดือนไหนอ่ะ
มกราหลังปีใหม่เลย
ไม่มกราพี่
นะ
แล้ว
ดูพันครับ6 ถึง 11ได้วันมาแล้วตอนนี้ก็เหลือเคาะ
ถ้าเก็บเงิน
ตอนขายตั๋ว
ประมาณเท่าไหร่ได้พี่เติ้ล
พี่คิดว่าบัตรน่าจะอยู่ประมาณ 2-3 พันนะ
ต่อคนรวม เลยนะ
ต่อวัน
รวม
ละ
ไม่แบบนี้ดีกว่าเอาที่ใครสะดวกตรงไหนดีกว่า
ไม่เอา
สะดวกกี่วัน
กี่วัน
สะดวกกี่วันวันนี้อยากจะดูใกล้สนามหรือเปล่า อยากจะดูใกล้สนามหรือเปล่าถ้าอยากดูใกล้ก็แพงหน่อย
คือเข้าไปใครจะนั่งตรงไหนก็ได้แล้วไม่ต้องนั่งรวมกันก็ได้นั่งแยกให้ได้ดู
เป็น
แม่เวลาเขา
นี่
ก็จะเป็น
ซื้อเขาซื้อเป็นโซน
ไปดูเป็นโซนใช่
ก็จะเป็นโซน คือหมายความว่าถ้าวันรอบชิงอาจจะดูใกล้หน่อยแต่ถ้าวันธรรมดาหรือว่าวันอะไรเนี้ยอาจจะดูใกล้
ยังอยู่วันไหนบ้างรอบรองรอบจริง
เดี๋ยวพี่ให้คำตอบอีกทีนึงเดี๋ยวดูก่อนว่าฝากเช็คว่าใครได้บ้าง
แล้วก็ได้ซ้อมอยู่ที่ตลาดเดินทางไปคือ
สงสัยพี่บอกว่าผมไม่ไปแข่งเวียแล้วแหละที่กรุงเทพอ่ะพี่บอกจะไปดูซัว พี่บอกจะไปดูซัวกัน พี่กุ๊กเที่ยวว้าววอเดี๋ยวว่าไปแข่งเดี๋ยวพี่ พี่บอกว่าซัวพันสำคัญกว่า
พี่ผมไม่ไปอ่ะพี่ผมไม่ไป
พี่บอกอยากไปดูซัวพันพี่บอกว่าซัวพันสำคัญกว่า
แล้วไปทิ้งเมื่อไหร่
มันเห็นว่ามันมกราเหมือนกันแต่พี่ไม่แน่ใจว่าไอของเวสมัน10 กว่าหรือเปล่า
มาหรือเปล่า
ถ้ามัน10 กว่านี่คือโหไล่ๆกันมากนะพี่ ไล่กันมากเลยนะ แต่พี่ว่า3 วันเหมือนที่อาร์มว่าน่าดูก็คือช่วงรอบ8รอบ4แล้วก็รอบชิง
แตก
ช่วงนั้นอ่ะเดือดแน่ๆเดือดแน่นอน
รอบแปดดีรอบแปดนี่คุ้มคุ้มมาก
พอมันเล่นกันเต็มที่แล้วตอนนั้นอ่ะ
วิกเตอร์น่าจะกลับมาทันนะ
ได้หลายคู่ด้วย
ใช่เพราะ
เป็นไม่ได้พี่
ก่อนพี่ไปพี่กลัวไม่ได้ดูคนไทยไง
เอเชียแล้วกลับมาทันอยู่
ก็เลยแบบเอารอบแปดก่อนก็เลยได้ดูไทย เพราะถ้าต่อรอบชิงไทยอาจจะไม่เข้า
ชิดะ ชิดะ
ชิดะปีหน้าแยกคู่แล้ว
มันเป็นในคู่อาทิตย์
ใช่ไอ้พวกอิกะอิกาชิโนะแล้ว
เอาเรื่องแล้วผมว่าคู่นี้
แล้วอิกาชิโนะตบกระโดดตบได้ด้วยโดดเทคอ่ะโอ้
เหมือนผู้ชายเลยนะเล่นเหมือนผู้ชาย
โห
ฟิตทั้งสอง
เลย
ผู้ชายเลยโอ
ฟิตทั้งสอง
้
รู้วาตานาเบ้รู้สองรายการลงเปลี่ยนคู่สองรายการเลย หาคู่แท้ไม่ได้เลย
ไปเรียน
ผู้ชายไม่ได้
อินโดนี่จับลองจับรายการแล้วเหมือนนี้
โอ้นี่แต่ก็อยากเจออินโดคู่นี้ใหม่นะ
ดีอินโดดี
โดที่ดี
คู่ใหม่จับมา
เอาเพียน
อินโดนี่ลูก
แม่ง
ฟิก
มัน
จุกจิกเลย
ลี่เหรอฟิกลี่ใช่ไหม
ที่เก่ง
ฟิกลี่
ฟิกลี่กับอัลเฟียน
เกิดมาเพื่อติดชื่อ
ได้แชมป์เลยเหรอไหม
แค่
รายการเดียวได้แชมป์เลย
ว่ามันได้ทั้งคู่
เออ
แล้วมาเล่นด้วยกัน
นี่
อึดอัดไม่หายไม่หาย
ต่อยนี่
มีหน้าทั้งสองคน
โคตรเร็วเลย
พี่เอาเพียง เวอร์อะใครเจอวันนั้นอ่ะเวอร์หมดเลย
ผมก็เร็วหน้าก็ดี
มือหน้าวางเดียว วางเดียวเลยอ่ะ
โค่นในนู้นมานะโค่
วางดาดวางดาดวาง
จิ้มแทงโอ้
น
ดาด
โหแล้วลูกไต่เน็ตทั้งลูกนะ
เกาหลีใต้มา
เนียนหมดเลย
เสียยากนี่กลายเป็นเล่น
เสียยากเสียยากเล่นดีเล่นดีไม่ชอบเลยอ่ะเล่นดีมาก
ติดหมดเลยอ่ะ ความของคนนี้หลุดคนนี้ร้องไห้ไหมมันเล่นกันเกมกลางบอร์ด
ถึงการคอร์ดใช่ใช่ถึงการคอร์ด
พอลูกอ่ะที่มัน
ไม่ขึ้นอ่ะ
กิ๊กเลยอ่ะ
ยิ่งลูกที่มันพุ่งๆนะเข้าทางหมดเลย
กลายเป็นมาเลขึ้นหมดเลยมาเลต้องขึ้นวันนั้นอ่ะขึ้นไม่ได้
เหมือนลูกเมื่อวันพุธอ่ะไอ้ลูกพุ่งๆมัน
วางดีๆนะโซวีกับหลุดเลยอ่ะ
วันนี้ลูกตีกำลังดีเลย ตีดีเลย
รู้สึกมันติดนะ
เออรู้สึกไม่
ปรับแล้วพี่ปรับ เริ่มเก็บแล้ว
เมื่อกี้ก็ถามทำไมลูกไม่พุ่งพี่ก็นึกว่า speed
ว่าง ว่างไม่เล่น
ต้นว่าน่าจะได้ไปเกิน
พาเด็กไปวัน
10 กว่าคนแหละต้นดูแล้ว
พาเด็กไปแข่งของภาคใต้ของสมาคม
ถ้าเราไปกันมีไปเกิน10 คนอยู่แล้ว
ใช้ตัวนี้
ก็ดีแล้ว
17วันแรกเด็กไปดู
ฟรีว่ามันใกล้อ่ะพี่
ปุ๊บออก ปิด
ใกล้กับบ้านเราอ่ะใกล้กรุงเทพอีก
วันที่สองโอ้ซัดกันโคตรมันเลย
ไม่แล้วมันเป็นรายการใหญ่ด้วย
ใช่รายการจริง
ตีอยู่
จีนเราก็ไปไม่ได้
เร็วเลย
ถูกไหม
มาเลเซียเนี่ยดีสุด
จีนอินโด ที่ใกล้สุดก็คือมาเล
ใช่ KL
ซุปเปอร์พันที่เราดูได้อะ
ใกล้กรุงเทพอีก
เพราะไทยไม่มีทางแข่งได้อยู่แล้วซุปเปอร์พัน
เต็มที่อ่ะ750
เดี๋ยวว่า
ยากยาก
ทำไมเขาถึงนี่ดูสนามนี่
ความนิยม
ถ้าถามเติ้ลเอาที่ประหยัดสุดนะ นั่งรถไปก่อนไปลงปีนังแล้วก็นั่งเครื่องจากปีนังไปลง KL เอาตั๋วถูกมากตั๋วเครื่องบินโคตรถูกเลย
คือเอาแบบนี้ดีกว่าพี่ยังไม่มีความรู้เลยมันต้องคนที่เคยไปไงแล้วก็
เติ้ลกับแคร์แล้วก็พี่บินเคยไปมาแล้ว
plan ทริปมาไง มันต้องคน plan ทริปไง
เนี่ยเรา วันนั้นจ่ายค่าตั๋วที่ไปกับไอ้ปีนัง KL อ่ะรวมกันอ่ะไม่ถึงเท่าไหร่ไม่ถึง1,500
สองไปกลับ600
1,200 จริงพี่นี่ไปกลับนะ
เอ้ย ไป 600กลับ600 บ้าน
นี่ไปกลับนะนี่ไปเครื่อง 600ปีนังไป
เครื่อง
KL 600
680 บาทยังจำได้เลยนี่ค่าตั๋ว 680
แอร์เอเชีย 600 โคตรถูก
ดีจัด
มันต้องคนเคยไปแล้วก็คนเคยจองมันถึงจะรู้
ใช่
ว่าอันไหนคือถูกอันไหนคือแพง
เนี่ยเรา mark ไว้ได้เลยอ่ะ
ใช่
เออแค่ 1,200
ผมนั่นไม่ใช่อะไรผมมันได้เก็บเงินเก็บเงิน
เออ
<laughs> อยากไปดูนะอยากไปดูแต่
แค่ 1,200
คือเฉลี่ยน่าจะคนหนึ่งสักหมื่น
ว่า
สัก15,000มานะครับมา15,000
รวมค่าเดินทางค่า
15,000
ไอ้นั้นรวมๆเนี่ย15,000นี่รวมๆ
อะไร
ได้รวมๆเลย
เลยรวมๆเลย
เน้นไปดูเน้นไปกินอะไรเงี้ยโอเคมาก
มันหนักไม่หนักมันอยู่ที่ค่าบัตรตรงนั้นแหละ หนักที่ค่าบัตร
ค่าบัตรละ2,000 นิดๆอะไรเงี้ย
ค่าบัตร
เราไปอยู่ปีนังก่อนสักวัน
สักวันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งเราก็ค่อยนั่งเครื่องไป KL นั่งเครื่องก็มาชั่วโมงนิดๆเอง
ไปดูแล้ว ค่าไป 15,000
ปีนังนี่เดี๋ยวไป
แต่ค่าช้อปปิ้งเนี่ย
หมาล่า
ค่าช้อปปิ้ง20,000
ปีนังเดี๋ยวพาไปดูนี่พี่
หนักกว่านะคะช้อปปิ้ง
ปีนังไปดูร้านแบดอยู่ร้านหนึ่ง แต่คนขึ้นมันเป็นนักมันขึ้นให้ไอกีฬาเอเชียนเกมมา
ดูไอ้เติ้ลพาไปหมดแต่ร้านดูทรงแล้ว
อยู่ปีนัง
นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ขนาดไม่ไปก็มันแล้วเนี่ย
ไอ้ค่าช้อปปิ้งเนี่ยแหละ ไอ้ ค่าดูตั๋ว 10,000
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
พาไปร้านดูทรงแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูร้านลับแบดมินตันที่นู่นหมดเลย
เริ่มไม่น่าไปแล้ว
จริงโคตรดี
15,000ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว
ไม่รวมแล้วพี่ครับแล้ว 15,000 นี่ไม่อะไรครับแล้ว
ไม่รวมแล้วดูทรงครับแล้ว
ร้านแบดที่โคตรดี
เริ่มครับมาเรื่อยๆแล้ว
ดี จริงพี่โคตรดี แต่เรานี่สายขุดอยู่แล้วอ่ะเราไปนี่
ขาไป ไม่ต้องซื้อโหลดนะขากลับซื้อโหลดด้วย
ไปถึงแหล่งแล้วอ่ะ เอาสักนิดนึง แต่ว่าไอ้ร้านใหญ่สุดที่ KL ร้านใหญ่สุดที่ KL ร้านนี้เลย สี่ห้องอ่ะ โอ้โหร้านมันสี่ห้องอ่ะโอ้โห
เท้าคนละคู่
โอ้ร้านมันสี่ห้องอ่ะ
นี่คือ เก็บหมดแล้วร่างกายไปแล้ว
กินเครื่องขึ้นเอ็นร้านมันแล้วอ่ะโอ้โหโหดมากเลย
เดี๋ยวต้องทำกำลังแล้วเนี่ยผมก็เริ่มทำกำลัง ผมเนี่ยหากินเยอะเพราะเดี๋ยวเดือนหน้าหมอนัดอีก
คุมเอาไปด้วยนะเนี่ยเอาไปทำด้วยนะ เอาทำ เอาทำด้วยนะ เอาไปทำด้วย
บอกให้บอกทำใจ
ไหนสู้ๆหน่อย
รู้มากเลย
ไหนพี่ไหน
เนี่ย
ไม่อย่าใส่อีกแล้ว
โดนไปสองกล้องเลย
ใส่หัวสิ เดือนหน้าใช่ไหมหาหมอเดือนหน้า
ไม่คือ เดือนหาแต่เดือนก่อนนะเดือนนี้หมอนัดปลายเดือนที่แล้ว หาแต่เดือนนู่นเลย ปลายเดือนที่แล้ว ไป บอกเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะอาการ
ไม่แล้วอาการ ตอนนี้อาการภูมิเป็นไงบ้าง
หมอก็ฟังอาการอะไรเหมือนดีขึ้นแล้วแล้วมาถามสรุปไปที่น้ำหนัก หายไป5 โล หมอเลยแบบ ไม่ใช่แล้ว
แปลกใจเหรอ
บอกว่าคือแบบ
แบบนี้คือแบบ
จริงเหนื่อยพี่
มีทรายโคตรเหนื่อยเลย
เหนื่อย
มันเหนื่อยเลย
หมอเลยว่า ส่งเฉพาะทางดีกว่า หมอบอกเออเดี๋ยว จริงๆอ่ะคืออาการมันดีขึ้นอยู่แต่ว่ามันไปเอกตรงที่ว่าน้ำหนักมันลดมันไม่ควรจะลดแค่เดือนเดียว
ภูมิเช็คดีๆนะอาการ